รถไฟขบวนธรรมดา สองห้าห้า นะครับ ต้นทางธนบุรี ปลายทางหลังสวน เดินเครื่องออกจาก สถานีบ้านโป่งนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย จี อี เอ นะครับ จี อี เอ สี่ห้าสามเก้า ครับ ผ่านเครื่องกั้นทางด้านใต้นะครับ ของสถานีบ้านโป่งนะครับสำหรับขบวนธรรมดาที่ สองห้าสี่ สองห้าห้า นะครับ ต้นทาง ธนบุรีไปทางหลังสวนนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย จี เอ สี่ห้าสามเก้า นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ